ครับหลังจากที่คลิปที่แล้วออกไปมีคนหาว่าผมดูบิด นี่ดูบิด บิดมาก โรงหนังแถวไหนในเมืองไทยชื่อโอเดียนไหมครับ อันนี้รอบที่2นะครับผมมีตั๋วรอบแรกด้วย รอบแรกไปดูใน IMAX มา เห็นไหม โอเคนะ เลิกบ่นนะ ของจริงครับ ครับในที่สุดก็กลับมาเจอกันอีกครั้งใน เม้ามอยสปอยล์แหลกของ Avengers Age of Ultron นะครับ คลิปนี้คลิปแรก เพราะฉะนั้นถ้าเกิดมีอะไรผิดพลาดก็ขออภัยด้วยนะครับ ไม่เคยคุยสปอยล์กับใครเลย เพราะปกติเป็นคนไม่ชอบสปอยล์แต่ว่าเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าคราวนี้ เริ่มจากตัวร้ายเจ้าของชื่อภาคเลยดีกว่า Ultron นั่นเอง ซึ่งโดยส่วนตัวผมแล้วเนี่ยผมรู้สึกว่าชอบ Ultron มาก เผลอๆชอบที่สุดในเรื่องแล้ว ด้วยความที่มันเป็นหุ่นยนต์ที่เกรียนโกง แล้วก็เก่งมากคือมันเหมือนมันมีหลายๆส่วนมาผสมกัน โดยส่วนตัวแล้วเนี่ยรู้สึกว่ามันกลมกล่อมดี ดูมีอะไรน่าสนใจมากกว่าตัวโกงมาเวลตัวอื่น คือตอนมันจะโหดมันก็โหด ตอนมันจะฮามันก็ฮา ซึ่งอันเนี้ยรู้สึกว่า ทำออกมาได้ดี แต่ทีเนี้ยตอนท้ายอ่ะผมไม่รู้ว่าคนอื่นรู้สึกเหมือนผมหรือเปล่า คือมันตายง่ายมากเลย โดน Scarlet Witch ดึงปิชตาย แล้วพอย้ายร่างไปอยู่อีกตัวนึงปุ๊บ โดนวิชั่นยิงตุจุมตาย คือตายแล้วคืออุตส่าห์บิ้วมาตั้งนานว่าเฮ้ยอัลทรอนเก่งอย่างนั้นเก่งอย่างนี้สร้างร่างจากไวเบรเนียม ไม่สามารถทำลายได้นู่นนี่นั่นสักพักตาย อันนี้ผมสงสัยเหมือนกันนะในเมื่อโลกกัปตันอเมริกาก็ทำมาจากไวเบรเนียมเหมือนกันแต่ทำไมโลกกัปตันมันไม่พังสักทีแต่อัลตรอนนี่พังเงาพังเงาเลย สงสัยไหมครับคือผมสงสัยนะเอาจริงฝากไปถามมาเวลให้หน่อยนะมาในส่วนของฉากแอคชั่นอีกฉากหนึ่งที่ทุกคนตั้งตารอและหลายๆคนก็ชื่นชอบเป็นอย่างมากเท่าที่อ่านพันทิปมานะครับถ้าไม่ใช่ก็โทษพันทิปนะก็คือฉากฮอกเจอกับฮอกบัสเตอร์นั่นเองซึ่งในหนังเนี่ยเขาชื่อว่าเวโรนิก้าก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมต้องเป็นชื่อผู้หญิงนะแต่ก็เอาเหอะช่างมันในส่วนตัวแล้วเนี่ยฉากนั้นน่าจะเป็นฉากแอคชั่นที่ประทับใจที่สุดแล้วเพราะว่ามันดู ใหม่ดูน่าสนใจดูน่าติดตามเป็นอย่างมากมีอยู่อย่างหนึ่งที่ยังสงสัยอยู่เกี่ยวกับฮอกก็คือภาคที่แล้วมันควบคุมอารมณ์โกรธอะไรได้แล้วไม่ใช่เหรอทำไมภาคนี้มันคุมไม่ได้แล้วอ่ะคือผมไม่ได้หมายถึงตอนที่โดน Scarlet Witch เล่นงานนะครับแต่หมายถึงว่าโดยทั่วไปแล้วอ่ะ มันควรจะแบบกลายร่างได้อัตโนมัติเหมือนภาคที่แล้วแล้วหรือเปล่า แล้วก็รู้สึกว่าฉากเนี้ยไอฉากที่สองหน่อนี่มันสู้กันอ่ะน่าจะยาวกว่านี้อีกหน่อยไหนๆก็อุตส่าห์ service แฟนๆทั่วโลกแล้ว ก็น่าจะทำออกมาให้สุดๆหน่อยแต่ว่าก็ไม่ใช่ไม่พอใจนะครับ มันมาก ชอบตอนที่โทนี่สตาร์ครัวหมัดใส่ฮักมากเลย แล้วก็ตอนที่ฮักมันโกรธถุยฟันแล้วก็หันมาแล้วก็โทนี่บอก I'm sorry อันนั้นก็ฮาอยู่ รอบแรกอะฮามาก แต่พอรอบที่สองคนในโรงไม่ค่อย joy เลย รู้สึกเซ็ง ในส่วนของตัวละครฮอกอายพ่อพระเอก พ่อพระนักธนูของเรา ซึ่งเอาจริงๆนะภาคแรกอะผมค่อนข้างชอบฮอกอายเลย เพราะมีความรู้สึกว่าเฮ้ยคนธรรมดากับธนูอะไปกล้ายืนสู้กับคนอื่นเขาได้ยังไง ก็เลยรู้สึกว่าแอบเป็นติ่งฮอกอายเล็กๆ ภาคนี้ก็เลยรู้สึกดีมากที่ได้เห็นฮอกอายเนี่ยออกมาบู๊ออกมามีส่วนร่วมกับทีม ออกมาเป็นเขาเรียกว่าอะไร เป็นหัวใจสำคัญที่ขาดไม่ได้ของ Avengers ซึ่งรู้สึกดีมาก แล้วก็ขอชื่นชมตรงที่กล้าสร้างมิติให้ตัวละครโดยการให้ฮอกอายเนี่ยมีลูกมีเมียนะครับ อึ้งเลย <laughs> ถ้าเกิดจำได้เนี่ย ก็จะเห็นว่าในช่วงต้นเรื่องดรโชถามฮอกอายว่ามีแฟนหรือยัง แล้วฮอกอายก็ตอบว่าไม่มี ไอ้เราก็เออฮอกอายไม่มีแฟนโอเค แต่ปรากฏว่าไม่มีแฟนมีเมีย <laughs> มีลูกด้วย มีลูก3คน ไม่ใช่ธรรมดานะครับ ใช้ได้อยู่ใช้ได้ เท่าที่ฟังมาทั้งหมดทั้งมวลนะครับ เท่าที่หนังเข้ามา2อาทิตย์ละโดยประมาณทั่วโลกนะ เท่าที่อ่านมาแล้วเนี่ย คนส่วนใหญ่ไม่ชอบคู่ Black Widow กับ Hawk เลย ไอ้คู่หวานซึ้งแบบแปลกๆในหนัง Hawk กับ Black Widow มันดูไม่ค่อยเข้ากันเท่าไหร่ แต่ก็พอเข้าใจนะแบบเหมือนกับว่า2คนนี้เป็นคนที่แปลกแยกปลีกตัวจากชาวบ้านเขา เขาก็เลยเหมือนลบกับลบเป็นบวกอะไรอย่างนี้ป่ะ ไม่รู้เหมือนกัน แต่เอาเป็นว่าผ่านไปแล้วกันตรงนี้ผมไม่ชำนาญ ผมไม่ค่อยสนใจเรื่องโรแมนต์อยู่แล้วผ่านหลายๆคนก็คงจะงงเหมือนผมหรือเปล่า ว่าโซไปทำอะไรในบ่อน้ำ คือไปอาบน้ำเหรอครับ ไปอาบอบนวดหรือว่าไปออนเซ็นอะไรอย่างนี้เหรอ คือเข้าใจว่าต้องการจะเชื่อมโยงเรื่องไปยัง Thor Ragnarok ที่จะเข้าในอีก2ปีข้างหน้า แต่คือทำไมต้องรีบขนาดนั้น แล้วแบบมายัดไว้ใน Avengers ทำไม คือเหมือนกับว่าฉากตรงนั้นน่ะ มันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเรื่องที่เหลือเลย มันก็เลยทำให้ฉากนั้นดูโดดๆออกไปจากโทนของเรื่อง และนั่นก็เป็นหนึ่งในสาเหตุที่ผมบอกว่า เรื่องนี้มันยำเกินไป เพราะมันแบบพยายามทั้งมัดปมทั้งเชื่อมโยงภาคต่อในเวลาเดียวกัน ซึ่งตรงเนี้ยผมบอกเลยผมดูไม่ทันแล้วผมก็งงด้วยว่ามันคืออะไร ก็คงต้องรอเหี่ยวไปอีก2ปีเพื่อจะรอดูว่าโซจะต้องทำอะไรในอนาคต โอเค กลับมาที่พ่อหนุ่มตัวแดงผ้าคลุมเหลืองอะไรเคลือบสีฟ้านะครับวิชั่นนั่นเอง อย่างที่ผมบอกไปในรีวิวอันแรกว่าไม่ชอบเลย เพราะว่ามันดูตลกมาก ซึ่งหลังจากดูครั้งที่2แล้วก็ยังรู้สึกเหมือนเดิมนะครับ แต่ตอนนี้รู้สึกว่าเฮ้ยมันเท่ขึ้นนะ เท่กว่าครั้งที่แล้ว ตอนที่ดูครั้งแรกเพราะแบบมัวแต่ไปโฟกัสกับหน้าตามันเกินไป เท่าที่ดูจากหนังเรื่องนี้ก็ยังงงๆอยู่ว่าวิชั่นเนี่ยมันทำอะไรได้บ้าง คือบอกไว้ก่อนนะครับว่าผมไม่อ่าน comic เพราะฉะนั้นผมไม่รู้อะไรเกี่ยวกับ Vision เลยเพิ่งเคยดูเรื่องนี้เรื่องแรก ก็เลยงงๆว่ามันต้องทำอะไรบ้าง แต่ทีเนี้ย มันมีสิ่งหนึ่งที่ผมคิดได้ก็คือ ตรงหน้าผากของ Vision น่ะมันคือ Mind Stone ใช่ไหม แล้วทีนี้ Thanos เนี่ยมันต้องการจะรวบรวม Infinity Stones ให้ได้ทั้งหมด 6 อัน หรือว่านั่นหมายความว่าในอีก 4-5 ปีข้างหน้าเนี่ยที่ Infinity War จะมาเนี่ย Vision จะต้องเดี้ยงหรือเปล่า เพราะว่าการที่ Thanos จะได้ Infinity Gauntlet พร้อมกับอีเพชร 6 อันนั้นได้อะก็ต้องดึงออกมาจากหน้าผาก Vision ถูกปะงั้นนี้ก็หมายความว่า Vision จะตายหรือเปล่าครับผมเข้าใจถูกไหม ผมรู้ว่าหลายๆคนก็คิดเหมือนผมแหละ แต่ก็ยังไม่อยากให้ตายเท่าไหร่นะ แอบเสียดายเบาๆ พูดถึงฉากตาย <sighs> จะร้องไห้ Quicksilver ครับ ตายหรือเปล่า ไม่รู้ แต่ตอนนี้ สมมุติว่าตายแล้วกัน เสียดายมาก แล้วก็ตอนดูในโรงเนี่ย ช็อกจริงๆ คือเอาเป็นว่าทุกคนในโรงเงียบกริบเลย คือdidn't see that coming จริงๆ ตามบทพูดตัวละครเป๊ะๆ ก็แอบเสียดายครับบ่นอีกแล้วเนี่ย อยากให้ Quicksilver อยู่มากกว่านี้ เพราะว่าชอบความสามารถ Quicksilver มาก แต่ก็ดีเหมือนกันเพราะว่าเราจะได้ไปโฟกัส Scarlet Witch มากขึ้น ซึ่ง Scarlet Witch น่าสนใจกว่าถูกไหม ผู้ชายรู้กันนะครับ <laughs> โอเคมาในส่วนของฉากสุดท้ายที่หลายๆคนบ่นกันเหลือเกินว่าไม่ค่อยสนุกเท่าไหร่ ซึ่งผมไม่เห็นด้วย ผมชอบมาก ผมรู้สึกว่ามันดูน่าลุ้นน่าติดตามกว่าภาคแรกดูมีอะไรน่าสนใจกว่า แต่ถึงยังไงก็ยอมรับนะครับว่าสู้กันน้อยกว่าที่คิดไว้จริงๆ อัลตรอนก็ง่อยเหลือเกิน ตายง่ายมาก ตอนช่วงท้ายเนี่ยประทับใจช่วงที่ฮอกอายพูดปลุกใจ Scarlet Witch ให้ออกไปสู้ปกป้องโลกเป็น Avengers ตอนนั้นนะชอบมาก รวมถึงฉากที่รวมตัวล้อมวงกันป้องกันเสาอะไรนั่นน่ะ อันนั้นน่ะโอเคเลย รู้สึกว่าเจ๋งกว่าฉากล้อมวงภาคแรก อาจจะเป็นเพราะว่าภาคนี้มันมีตัวละครที่มีพลังหวือหวามากขึ้น มันก็เลยมีการโชว์ slow motion อะไรที่ดูอลังการมากขึ้นนั่นเองอ๋อแล้วก็เกือบลืม ในหนังเนี่ยมี Easter egg จากพวกซีรีส์ต่างๆเยอะมากเลย อันนี้ผมไปอ่านมานะ เพราะว่าผมไม่เคยดูซีรีส์มาเวลสักเรื่องเลย แต่ถึงยังไงก็ตามรู้สึกว่าน่าสนใจอยู่ เดี๋ยวผมจะไปตามหามาดูบ้าง มั้งนะ ยังไม่แน่ใจ แต่เอาเป็นว่าถ้าเกิดดูแล้วชอบจะมาบอกต่อมาเล่ากล่าวมารีวิวให้ฟังอีกรอบทีละ อีกทีแล้วกันครับ แล้วนั่นก็คือเม้ามอยสปอยล์แหลกคลิปแรกของ Moviegoer Page นะครับ ใครถูกใจคลิปนี้ก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กำลังใจกันด้วยนะครับ ติดตามข่าวสาร ติดตามความเคลื่อนไหวของเพจได้ในแฟนเพจ Facebook และ Twitter ใน description ข้างล่างนี้เลยนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อน บ๊ายบาย